อยู่สวนคือเก่าแล้วครับช่วงบ่าย กรีดเปิดหน้ายางต่อครับทุกคน อันนี้บ่แม่นหยังเลยเป็นโต๊ะเกี่ยวยางนะครับ <laughs> เมื่อกี้นะครับ เปิดหน้ายางต่อครับแดดก็ร้อนๆเบิ่งครับนู่น ชมบรรยากาศอยู่ในสวนเนาะ บ้านเบื่อกันเนาะทุกคนเนาะ อันช่วงนี้อยู่สวนตลอดครับบ่ได้ไปลงนาเพราะว่า ถ้าหว่านข้าวครับ หลังแล้งนาขวัญนะว่าจะไปหว่านข้าวทุกคนตอนนี้ก็อยู่สวนก่อน มาเบิ่งข่อยกรีดยางนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ทุกคนนะครับ คนใดที่ผ่านแล้วก็ดีใจนำนะครับสำหรับคลิปเดียวเนาะ นี่ครับ เริ่มลงมือเลยครับ ทุกคนสิบ่แล้วครับ ทุกคน มันสิบ่แล้วมื้อนี้เอาแค่เครื่องสวนก็พอครับ เกินนั้นบ่ไหวครับทุกคนเมื่อยร้อนก็ร้อนครับทุกคน ไปที่เฮ็ดผ่านแล้วก็ดีใจนำเด้อครับ เด้อ อันนี้ผู้ขาก็บ่ได้ผ่านดอกยังอยู่สองเครื่องมือครับทุกคน สู้ๆต่อไปครับ ยังอยู่ดาวครับมัน challenge ดาวครับมัน คลิปอหย่างเรียวหนึ่งยอดหนึ่งพัน หนึ่งพัน K นะครับ หนึ่ง K นะครับทุกคน อันนะครับเออสองเครื่องมือบ่ได้ได้มาทุกคน สู้ต่อไปครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเด้อใครผ่านแล้วก็ดีใจนำครับ ไปบ่ได้ผ่านก็ สู้ทูครับ เป็นกำลังใจกำลังใจให้กันครับทุกคน มื้อนี้ก็มาเปิดหน้ายางให้เก่าแล้วครับจักหน่อยก็พาไปเบิ่งหว่านข้าวทุกคน ไผบ่เคยเห็นก็เข้ามาเบิ่งนะครับ